สวัสดีนะทุกคน อันนี้คือตอนเช้าคุณเขาลงไว้ก่อนเลยนะ ว่าฝนตกนะทุกคน แต่หลังจากนั้นมีเอารถไปล้างด้วย แล้วก็บ่นนะว่าล้างเสร็จแล้วฝนตกเลย แต่เราก็งงนะทุกคน ถ้าฝนตกตอนเช้าแล้วจะเอารถออกไปล้างทำไม แล้วอันนี้มีลงไว้เหมือนพาเนล่าไปข้างนอกนะทุกคน
ดูแล้วครับ
ปล่อยเนล่าให้ขึ้นรถเองนะ แต่เต้าขนุนน้อยขึ้นไม่ได้นะทุกคน ติดพุง
เอาสิอ่ะขึ้นสิอ่ะ เอาไงไม่อุ้มไม่อุ้มอ่ะขึ้นสิอ่ะขึ้นไม่ได้อ่ะขึ้นเร็วอ่ะขึ้นไป ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้อ่ะขึ้นไปเร็ว ขึ้นได้ไหมเออไม่ไหว เออ อ้วนเกินเอาไงขึ้นเปล่าเอาขึ้นได้ไป ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว เอาไป ขึ้นเร็วสิอ่ะเอาเร็ว ขึ้นมาเร็ว อ้วนเกินพอถ่ายแล้วไม่ได้เรื่องเลยโอ้ยถ่ายแล้วไม่ได้เรื่องเออไง โอเค
แล้วอันนี้คือไลฟ์วันก่อนนะทุกคน ตรงนี้เรามาไม่ทันนะแต่ว่ามีเพื่อนลงไว้ใน TikTok
ลองฟังดูนะครับเพลงนี้เป็นเพลงต่อไปนะครับกำลัง แต่งอยู่นะ
แล้วอันนี้คือเป็น demo เพลงใหม่ของคุณเขานะทุกคน เพลงน่ารักมากแหลงใต้มาเลย
โอเคครับ
ลองฟังดูนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงต่อไปนะครับกำลังแต่งอยู่นะ
อันนี้เป็น demo นะครับจับตน ลองเล่นๆนะครับลองเล่นๆ
เพลงตาย
ถ้าชอบกันก็บอกนะถ้าไม่ชอบก็เรื่องของมึง
ก็ไม่
มือไล่ถ้าน้องสาวนะจ้าต้องไปพี่บ่าวคนนี้นั้นยังห่วงใย น้องเสมอ จากดินแดนไทยสุดฟ้า ป่า
เป็นเพลงใหม่นะ
มา
เป็นเพลงใหม่ที่กำลังจะทำนะครับ
จำนน
แต่ตอนนี้เป็น demo อยู่นะครับ
แล้วใคร จะทนกับคนจนอย่างพี่ได้นะ
เมื่อเห็นน้องสำคัญแต่ก็ไม่อ่านทำก็เสกเกินทางคนนี้ก็ไม่อ่านความ
มันเลย
บนสองทางไม่อ่าน
คนไว้ ช่างจำไว้ให้ดีมีกายได้แต่อย่ามาย้ำฉันไม่กันเลย
เธอมาเห็น
นี่เป็น demo
น้องก็รู้
ยังไม่อัปเดต
ว่าพี่ไม่ใช่
แต่งเองลืมเนื้อเอง อันนี้เป็นภาษาต่างดาวอยู่
น้องไม่
ที่เรา ทำแต่งแล้ว
น้อง
น้องเออน้องเออน้องแล้วก็ตั้งแต่ตอนนี้ไปจะไม่ให้ใครมาของจะมีแต่เราสองที่อยู่ด้วยกันทั้งวันจะมีแค่เราอยู่เท่านั้นทั้งนั้นรักนะ โอ้โอ้ เม็ดเวลาแล้วน้องสาวเฮ้อแยกทางกันไปทั้งน้ำตา คอยน้องพบคนที่ดีว่าพี่มันขี้ยาไปส่งกับนางฟ้า ไม่ปือไล่ถ้าน้องสาวนะจ๊ะต้องไปพี่บ่าวคนนี้นั้นยังห่วงใย น้องเสมอ จากดินแดนไม่ส ดฟ้า ปาดน้ำตาจำนน แล้วใครจะทนกับคนจนจนอย่างพี่ได้นาน ชอบกันไหมครับ ถ้าชอบกดหนึ่งถ้าไม่ชอบกด ดับไฟ ชอบกดหนึ่งไม่ชอบกดหัวใจ
ชอบไหมชอบไหม
ยังไงขอขอบคุณเครดิตจากเพื่อนที่ชื่อจิตภักดีจูเนียร์ด้วยนะ ส่วนอันนี้นะทุกคน คือเราชอบความสัมพันธ์ของสองคนนี้มาก แม่ตุ๊กกี้ลงไว้นะทุกคน มีบอกว่ารักที่สุดรู้ใจที่สุดคือคนเดียว แล้วก็แท็กหาลูกชายนะทุกคน แล้ววันนี้นะ เราเอาเด็กฮับมาฝากนะทุกคน วันนี้เธอก็จะดูน่ารักน่ารักหน่อย มีบอกฝันดี FC ขาเหินด้วยนะ แล้วก็มีเล่น TikTok ด้วยนะทุกคน อย่างฮาเลย
หนูเป็นคนอพอ
อาภัพ
มีแฟนก็ต้องรอกปอ
เลิกกันไป
แฟนคนแรกของหนูทำให้หนูจอ
เจ็บจิ๋ม
เจ็บใจสิ
โอ้โหกูแปลแบบมั่นใจเลยนะ
ส่วนอันนี้เด็กฮับสายเต้นนะทุกคน นินนินนะน่ารักมาก ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย